อ่าอยากจะปาโป่งอะค่ะ
อ๋อปลาโป่งใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
สาวมาสาวมา
อ่า ได้ได้ได้สามสามดอกยี่สิบ
อันอันนี้ สามดอกยี่สิบได้จ้ะ
จีบเลย
เฮ้ยดูดูแลเขาหน่อย
ครับครับอะไรนะ
สามสาม
สาวมาเอาเลยเอาจีบเลย
สาวมา
อืม
กูก็เห็นอยู่นะ
นั่นแหละชอบเลยจีบเลย
เออ
จีบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงานต่อกันนะ
มึงสอนกูจีบได้ไหม
ฮะ
สอนจีบได้ป่ะ
ได้
อ๋อว่าไงอะที่แรกว่าไงอะ
เดินเข้าไป
เดินไปไหนแล้วกูอยู่ข้างเขาเนี่ย กูอยู่ข้างเขาแล้วเนี่ย
อ๋อ
เดินไปไหนจ้ะ
เดินไปถามว่าชื่ออะไรครับ
อ๋อ
อืม
แล้วคุณผู้หญิงชื่ออะไรครับจะเรียกเรียกถูกครับ เขาอายเขาอาย
อืม
ชื่อชื่ออะไรล่ะครับ
อืม เขาเขาอายนะเขา
โอ้พูดดังเถอะ กรรมการพูดดังก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้วอะไม่ต้องกระซิบหรอกคุณชื่ออะไรครับ อ๋อชื่อยิ้มน้องยิ้ม มีมีแฟนยังครับ กูว่ายี่นี่เป็นใบ้
รู้ได้ไงเขาเป็นไม่
เขาไม่พูดอ่ะ
เขาเขินนะ
เหรอ
เขาเขิน
ชื่อสมศรีค่ะ
อ๋อสมศรีอ๋อชื่อคล้ายผมเลยครับ
โอ้ยคุณชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรนะ
สมใหญ่
สมใหญ่ สมศรีสมใหญ่ มันคล้องจองตรงไหนวะเออสมศรีสมศักดิ์เออยังเข้าเข้าใจมั่ง เออผมชื่อสมศักดิ์ครับ
อ่าสมศักดิ์สม
อ๋อค่ะยินดี
เออ
ศักดิ์ก็ได้
ที่รู้จักนะคะ
ครับผม
พอดีมาเที่ยวงานวัดนะคะ
คุณปาโป่งเหรอฮะ
ไปไปสอนเขา
อยากได้ตุ๊กตาค่ะ ต้องปาให้โดนใช่ไหมคะ
ครับผม
ทำไงอะคะ
เอาคุณจับลูกดอกเลยฮะ อย่างนี้ครับ
ต้องอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หนึ่งสองสามปล่อยเลยนะครับหนึ่งสองสาม
โอ๊ยโดนจริงๆด้วยอะ
ทาง ทางนี้มีร้านสะดวกซื้อไหม
หิวน้ำเหรอ
ถ้าคุณราชูทำได้ ดิฉันก็จะยอมให้คุณจีบ แต่ถ้าคุณราชูทำไม่ได้ ดิฉันก็จะให้สมศักดิ์จีบ
ได้อันนู้นใช่ไหม
ตัดสินโอเค
มองอะไรมองอะไรวะ มึงเจอไปเจอกูหลังวัดไหม
มึงนี่หัวหัวก้างนะมึงเนี่ย ฮะ
อืม
อ่ะตัดสินเลย
เป้าไหน
นี่ครับ
โยนให้โดนเป้าสีเหลืองๆค่ะ
สีเหลืองครับ ลูกเล็กครับลูกเล็ก
อะไร
ตรงนี้นึกว่าโดนดิ
อ่ะตรงนี้นะ
นี่
ไม่แม่น
มันก็ไม่มีปฏิกิริยาตอบโต้เลยนะ มันก็ไม่อยากออกเลยเปล่า
ยัง ยังอยู่ไหม
หืม อ้าว ทำไมมึงไม่ไม่กระจะไม่พังออกมา
กระจายอ่ะ